อ่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้า สวัสดีครับ
โอ้ชั้นบนสุดก็มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างล่างยังได้อยู่นะครับลงมาได้นะครับ
<laughs>
โอ้อยู่ชั้นบนนู้นเลยเหรอ ว้าว
ใช่หรือว่ามากินข้าวแล้วก็เดินผ่านหรือเปล่า
เขาคงงงว่าเอ้ยเขามุงใครกันนะอะไรแบบเนี้ย นานี้ครับพี่มีหนึ่งคำถามแฟนๆฝากถามมาว่าแผลที่หน้าคุณหายหรือยังครับ
อ๋อดีขึ้นแล้วครับแต่เป็นแผลที่จมูกแทนครับ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> นิดหน่อยครับเป็นแผลลูกผู้ชายครับภาษาวัยรุ่น
อ๋อ
วงเล็บข่วนตัวเอง
ครับผม คุณคุณอยากแบบลุคแบบเป็นแบบแบดแบดหน่อยใช่ไหมเป็นแบบเป็นเป็นพี่หิรันเงี้ยเหรอ
ใช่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 
อ่าเป็นแฟนคิดว่าเขาเท่ไหมวันนี้ เท่หรือว่าน่ารักกว่ากัน อ่าโอเคโอเคอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะ
นี่แหละ ครับ
เดี๋ยววันนี้งานงานเราไม่จบนะครับสแตนลีย์ได้ลองไปแล้วคุณชอบรุ่นไหนยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแบบน้องๆใช้กันด้วยด้านล่าง
ครับ จะจะให้ใครก่อน
อาสกายก่อนก็ได้
ได้ครับก็ของผมจะชอบรุ่นเอ่อ Ice Flow Free Flow ครับ
ครับ
คือจริงๆปกติจะชอบเอ่อ เป็นตัว Flip Flip Store
อ๋อ
เพราะว่ามันแบบว่าฟังก์ชันแต่ว่าที่บ้านมีตัวแบบฟังก์ชันเยอะแล้วรอบนี้เลยแบบว่าขอเน้นดีไซน์
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงสกายบอกว่าชอบตัว
ใช่
Free Flow มีใครซื้อ
Free Flow
Free Flow ไปไหมเมื่อกี้ มีใครซื้อ Free Flow บ้างตัวตัวที่เป็นกระดกอะกระดกกระดกกระดก
ตัวตัวที่เพียวๆอ่ะ
อ่ากระดกกระดกน้ำอะ
นั่นอันนั้นน่ะสีเทาสีเทาข้าง
อ๋อ
อ่าฝั่งนั้นเพราะว่าเมื่อกี้ผม
หลัง
spoil ไปบอกว่า
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆสองคนไปเลือกด้วยแล้วก็มีผู้โชคดีห้าคนได้รูปโพลารอยด์ของน้องคู่ไป
ครับ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้แล้วคุณใช้แล้วคุณเป็นยังไงบ้างสกายชอบไหม
โอ้ดีมากเลยครับแบบว่า ใช้แล้วมันแบบว่า practical แบบว่าไปยิมไปอะไรก็พกสะดวก
ครับ
ด้วยความที่แบบเขา รูปร่างแบบปราดเปรียวอ่ะเวลาแบบเราถือไปก็ มันแบบว่า
มันเท่ไหมมันเท่ไหม
พามันเท่ถ่ายรูปก็สวยอะไรแบบว่า
ถือปุ๊บดูมี taste
ใช่ถ่ายรูป work out นะวันนี้ work out แล้วก็กลับบ้าน
อ่า ครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้วิ่งไม่ได้เล่นอะไรเลย
ไปเล่น เราเล่นเราเล่น
ครับผม
<laughs> ใช้จริง
งานนี้แหละครับ
ครับ
คุณชอบเป็นเป็นรุ่นไหนยังไงบ้าง
ของอันนี้เป็นรุ่น Crusher ครับใช่ก็
ครับผม
อ่ะถ้าถ้าพูดสำหรับอันนี้คือด้วยด้วยสแตนลีย์เขามีหลากหลายสีอยู่แล้วคือด้วยความที่เราเป็นคนชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบสามารถเลือกอะไรที่มันมา
ครับ
mix and match กับเราได้ด้วยความแบบความความสแตนลีย์เนี่ยเหมือนที่เขามีลูกเล่นไงครับ
อืมอืม
ผมว่ามันดีมากเอ่อใช่ครับสแตนลีย์แล้วก็ ครับแล้วก็แล้วก็ที่อันนี้ที่นี่ชอบคือมันความเป็น signature เขาที่แบบเขาแบบมีมี
ที่จับใช่ไหม
หูมืออะใช่ครับใช่ที่จับแล้วก็มีหลอดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเหมือนสกายแล้วแบบพกไปกองไปยิมหรือว่าไปแบบไปเที่ยวที่ไหนมันก็พกไปได้ใช่พี่
อืมก็ต้องบอกว่ามีจริงๆเขามีอีกหลายรุ่นมากเลยนะ
ใช่ครับมีอีกหลาย
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องของ Quencher ที่ทุกคนได้เห็นกันที่เป็นหูหิ้วที่มีที่จับอยู่ข้างๆใช่สองกับสามแถวสองแถวสามนะครับก็ไปลองดู
ใช่เป็นรุ่น signature เขาเลย ใช่ครับที่มีหลอดยาว
อ่าใช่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 
ๆครับผม
สกายเหมือนจะพูดอะไรไหมฮะ
อ๋อเปล่าครับกำลังจะถามว่าแถวสองจากบนหรือแถวสองจากล่างครับ
อ่า มันเหมือนกันลูกเอ้ย
เอาเหรอ
สองสามมันก็จะต้องอยู่ตรงกลางอยู่ดี
สอง อ่าโอเคช่างมันเถอะ สีน่ารักมากเลยสีพาสเทลแบบว่าโอ้โห
ชอบการ ชอบการเปลี่ยนเรื่องไปเลยอ่ะแบบอะไรอ่ะ
in trend มากอะช่วงนี้สีพาสเทลกำลังแบบว่า
ถูก
ฮอต
คุณชอบสีไหนเป็นพิเศษไหมแบบเผื่อ spoil แฟนๆหน่อยว่าวันนี้แบบอาจจะได้
โอ้ บอกแค่ว่าสีพาสเทลแล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นการ
อ่า
ใบ้ข้อสอบเยอะไปหน่อย
อ่า
ชมพูนี่ใครชอบเหรอ แต่เขาเป็นคนเท่ๆเขาต้องชอบสีเข้มๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
เขาบอกว่าสีชมพูแบนนะ
ครับผม
เออครับ
ครับผมอ่ะสมมุติถ้าเกิดปกติแล้วเราเราเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราเราออกกำลังกายอะไรอย่างกันบ้าง อย่างอย่างสกายมีไปวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีครับก็ไปวิ่งที่แบบว่าสวนสาธารณะด้วยแล้วก็วิ่งในจิมด้วยครับ
ครับผมเราพกไปด้วย
พกไปด้วยครับ ก็มันพกสะดวกอะแล้วก็แบบ ไม่ไม่ไม่อยากแบบว่าบางครั้งแบบไม่ไม่อยากแบบซื้อแบบขวดพลาสติกอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยก็แบบ
เอออันนี้ดี
เออช่วยลดโลกร้อนด้วย
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแก้วหนึ่งใบที่จบทุก activity
เป็นแบบ item ที่แบบว่า must have
เนาะเอาล่ะเราคุยกันมาประมาณนึงแล้วเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองคน ไปถ้าเกิดเราต้องเลือกสแตนลีย์สักใบหนึ่งอ่ะให้กับคนพิเศษของเราใครก็ได้ครอบครัวคนที่เรารักหรือใครก็ได้เนี่ยคุณแบบจะจะเลือกยังไงดีฝากฝากลงไปจิ้มมาสักใบสองใบได้ไหมครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้เชิญฮะ
ได้เลยครับ
นั่นนี่คนเดียวใช่ไหม
สกายด้วยครับผม เนี่ยเป็นคนตลกแล้วเราอ่ะ
อ่า
มานี้เอาสีไหนดี
ใบอะไรกันนะตรงเนี้ย
เออ
ใบอะไรกัน
คืออะไร คืออะไรอ่ะ อันนี้คือให้เลือกเลือกด้วยกันหรือคนละอันครับ
คนละอันครับ ผมชอบมากเลยที่แบบแฟนๆวันนี้ใส่ชุดมาแบบเป็นสีแบบ ตรงธีมของตัวเองมากเลย
สวยเยอะผมชอบอะไรอ่ะ
แบบมันเลือกยากมากเลยมันสวยสวยหลายอัน
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าเกิดเลือกยากสกายสมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องเลือกให้เขาใช้
ครับ
หรือว่านานี้คุณต้องเลือกให้สกายใช้อ่าคุณจะเลือกสีไหนให้เขาแล้วก็เลือกอันไหน
โหของงานนี้ง่ายมากเลย อันนี้เลย
เฮ้ยไม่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 
อันนี้ อันนี้ อ๋อ
เออ
ต้องแบบว่าชมพูตามร้านเอ้ย สปอย ชมพูเดียวกับเสื้อเขานะครับ
อ่า
อันนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขึ้นไปเลย
ครับ
ครับ
ครับนานี้ครับคุณจะเลือกอันไหนให้สกายดี
เรื่องนี้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อยากได้เอง
โอเค อ่ะถ้าเกิดเลือกได้แล้วเรียนเชิญบนเวทีกลับมาได้เลยนะครับ
เครียดเลยอะ
ผมชอบมากอยากได้เองก็เลยเลือกสีนี้
เป็นตัวของตัวเองครับ
ครับผม อ่ะสกายเล่าให้ฟังหน่อยทำไมต้องเป็นรุ่นนี้แล้วทำไมต้องเป็นสีนี้ด้วย
ก็เขาบอกให้เลือกนะครับเขาบังคับอะแฟนคลับก็บังคับบอกให้เอาอันนี้
รอ
มันไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่
แต่ว่าอันเนี้ยพี่ว่าดีนะเราใส่แบบห้อยพวงกุญแจห้อยตุ๊กตาให้ห้อยแบบมัสคอตอะไรแบบแบบแบบนี้ก็ได้เนาะใช่
อ่าใช่ ครับ
นี่คือรุ่นควอเชอร์ที่ผมบอก
ไหม ใช่
อ่า
เอางี้แฟนๆถ้าเกิดซื้อไป เอาห้อยมัสคอตไหม ห้อยเลยใช่ไหมมีใครห้อยแล้วบ้างให้ชื่นใจหน่อย
เห็นเขาแบบจะเอาแขวนห้อยคอไปเลย
ยัง
ใช่ไหม เห็นว่าล่ะ
แกมันยากไป ถ้าเกิดใส่น้ำเต็มมันก็หนักคออยู่นะ
<laughs> โอ้เขาชอบ
เออ เนาะ เฮ้ยแต่สีเยอะจริงๆ
ครับ
เข้ากับทุกโอกาสมาก
ครับผม
แล้วนานี้ครับทำไมคุณถึงเลือกอันนี้
เอาจริงๆ
ให้ตัวเองครับ
ผมชอบสีผมรู้สึกว่าคือมันมันสวยมากถ้ายิ่งเล่นกับไฟอะครับแล้วแล้วเราเราแบบสมมุติว่าเราแบบอันนี้ผมรู้สึกมันก็ mix mix กับการแต่งตัวได้เงี้ยเราถือเงี้ย
อ่าฮะ
สมมติคนถ่ายรูปก็แบบเฮ้ย อันน่ะแก้วน้ำอะไรทำไมมันเท่จังเลยอะไรเงี้ยใช่อ๋อสแตนลี่
เฮ้ย
<laughs>
พูดพูดแล้วไม่ต้องมองหน้าพี่มองข้างหน้า ไหนลองใหม่ลองใหม่สมมติว่าคนนี้มาถามเฮ้ยนั่นนี้
ครับใช้สแตนลี่
เท่จังเลยอ่ะถือแก้วอะไรมา
โอ้ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
<laughs>
อย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
เก่งกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีสีสันเยอะมาก
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์เพราะอย่างเงี้ยต้องบอกว่าถือง่ายมากเลยอ่ะ
ถือง่ายแล้วก็ดื่มง่ายด้วยก็แกะฝาก็ยกดื่มเลย
คืออย่างของสกายอ่ะพี่ว่าอันเนี้ยเอาไปตั้งไว้แบบที่บ้าน
อืม
หรือว่า
ออฟฟิศก็ได้ใครทำงานนั่งโต๊ะเพราะว่าหลอดก็แบบว่าสามารถดึงออกมาแบบทำความสะอาดได้ด้วย
ใช่ อ่านี่ใช้จริงใช้จริงใช้จริงของแท้ของอ่าโดนดึงโชว์สักที นี่แล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับก็เหมาะมากกับทุกกับทุก
ใช่
activity ของทุกคนกันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเกมให้เล่น
ครับ
ก็เกมนี้เล่นชนะหรือแพ้ไม่มีอะไรนะครับ
กำลังจะบอกว่าได้แก้วสแตนลีย์กลับบ้านเลย
อันนี้คุณคุณอยากได้ไหม
ครับ
นานี้
ครับ
อยากได้ปะ
ก็อยากอยู่แล้วครับ โอ้เขาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อยากเป้าอยากเป้าอยากเป้า
อยากสิโอ้
ถ้าเกิดอยากเราใช้เลยปะ
ใช้
เอ้ยบ้าบอแฟนๆถ้าเกิดเขาใช้เราซื้อตามไหม
ขอขอเปลี่ยนสีมันไม่ใช่เลือกให้ตัวเอง
ได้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 
<laughs>
เดี๋ยว พี่ช่วยกดดันให้ละก็ถ้าเกิดต่อไปเห็นเห็นในรูปหรือใน story ของสกายกับนานี้ก็อย่าลืมไปซื้อสีนั้นตามด้วยนะครับ
ครับ
โอเคไหม ไม่ได้ยินเลยต้องดังๆเขาจะได้ได้กับว่า เยี่ยมไปเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวฝากเก็บแก้วสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกมนี้ของเราก็เป็นเกมที่ง่ายๆเราจะมีเป็นไวท์บอร์ดให้ทั้งสองคนเดี๋ยวทั้งสองคนยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะเพราะเดี๋ยวเราจะมี
ได้เลย
อ่ะ อ่ายืนซ้ายขวาปุ๊บผมเกะกะเลยสินะโอเคผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีสามคำถามนะครับให้น้องๆทั้งสองคนเขียน A B หรือว่า C นะครับก็จะมี choice บนกระดานก็ A B หรือว่า C เลือกได้เลยเฮ้ยเหมือนทีมงานผมบอกว่าเหมือนสอบเลยก็คือโกงโกงกันแบบแบบแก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 เอาอันนี้ไหมอะไรเงี้ย วอร์ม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 ว้าวเอาสามสองหนึ่งอะไรนะอ๋อเพราะว่าเพราะว่ารู้แบบว่าเดาเดาใจกันใช่ไหมไม่ได้มีใครเห็นเขียนคำตอบเลยไม่ไม่มีเลยอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วดูซิว่าตอบว่าอะไรเก่งไหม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 โอเคโอเคโอเคต่อข้อที่สองนะครับถามว่าไปซื้อน้ำผลไม้ร้านโปรดเอาแก้วสแตนลีย์ไปใส่เมนูอะไรดีนะครับน้ำฝรั่งน้ำส้มหรือว่าน้ำแตงโมน้ำอะไรดีอ่าสกายเขียนแล้วด้วยนะตอนนี้ใช่สกายเขียนแล้วเฮ้ยให้ให้โอกาสเปลี่ยนหันหันให้มองข้างบนอ่ะให้อีกรอบหนึ่งเอาละอ่ะพร้อมพร้อมแล้วสามสองหนึ่งทำไมถึงเลือกเป็นน้ำส้มอ่ะสกายทำไมถึงเลือกเป็นน้ำส้มครับอะไรนะอะไรนะเป็นความลับภายในเหรอโอเคไปข้อต่อไปก็ได้ข้อสามนะครับถามว่าเลือกแก้วสแตนลีย์ให้เหมาะกับคู่ของเราแล้วกันคู่ของเราคุณจะเลือกสีไหนชมพูเทาหรือว่ามิ้นท์ถูกสองในสามถือว่าชนะแกอย่าไปกดดันเขาสีไหนดี A B C นานี้แป๊บนึงนานี้เลือกเลือกอะไรอ่ะทำไมทำไมทำไมเลือก C อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเฉลยแล้วมั้งเนี่ย คำตอบคือ เย้ เก่งมากมากเก่งมากมากเก่งมากมาก ขอบคุณสกายนานิด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นรับแก้วกลับบ้านไปนะครับในสคริปต์ไม่มีพี่พูดเองถ้าเกิดเขาไม่ให้พี่ต้องจ่ายตังค์เองหักออกจากค่าตัวนะครับก็ ถือว่าพูดไปแล้วผู้บริหารนั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ
ก็แหละว่าเราจะมีผู้โชคดีห้าท่านด้วยกันที่ซื้อแก้วรุ่นเดียวกันแล้วก็สีเดียวกันกับพี่สกายนานิเป็นคนเลือก
ครับ
ก็ถ้าเกิดเลือกสมมุติว่าเลือกใบแรกมานี่สมมติว่าเป็น ฟาสโลนะครับเป็นสีชมพู หนึ่งอันแล้วมีคนซื้อห้าคนก็คือจบเลยโอเคไหม แต่ว่ากติกาขอความกรุณานะครับถ้าเกิดท่านไหนที่มีเนี่ยยกมือสูงๆผมและทีมงานจะได้มองเห็นกันนะครับโอเคไหมโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนู้นแล้วก็จะชูแก้วสูงๆให้ดูนะฮะจะได้เห็นพร้อมๆกันแล้วกันนะครับไปเริ่มต้นนานิสกายครับไป เลือกเลย ช่วยกันเลือกทีละใบแล้วกันเนาะ อ่ะผมขอกรุณาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะสีไหน แบบไหนดี อ่าเป็นควอนเชอร์นะครับสีฟ้านะฮะ แป๊บนึงนะครับ เอานะครับมีใครมีสีนี้บ้างไหมฮะรุ่นนี้ หนึ่งท่านตรงนี้นะครับ ขออีกสี่ท่านฮะมีไหมเอ่ย มีไหมขอขอโชว์แก้วเลยขอโชว์แก้วเลยฮะอ่ะต้องแกะด้วยครับทุกคนต้องแกะด้วย แกะแกะโชว์ด้วยแกะโชว์ด้วยเอาสีนี้นะสีนี้
ชั้นสองไม่มีหรือเปล่าที่โบกมือคือมีหรือเปล่าข้างบน อ๋อนี่คือไม่มี
โบเบโบเบ
โอเค
มีหนึ่งท่านครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้หนึ่งอ้าโอเคมีใครไหมเอ่ยชูมือหน่อยชูมือหน่อย สองคนแล้วนะครับโอเค ยินดีด้วยเดี๋ยวชูไว้สาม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  ชูไว้ชูไว้ชูไว้มีใครอีก อ่ะ โอเคสามท่านนะครับขอบคุณครับ เอาล่ะ ผมว่าอันต่อไปต้องแข่งแย่งกันแล้วแหละ เตรียมแกะไว้เตรียมแกะไว้ก่อนใครซื้อแล้วแกะไว้ แล้วพอชูปุ๊บเลือกปุ๊บยกมือเลยโอเคไหมชูขึ้นมาระวังฟันเพื่อนคนข้างหน้าด้วยนะฮะ มา ใบต่อมาเมื่อกี้นานี้เลือกแล้วสกายตอนนี้แฟนๆกดดันคุณสุดๆเพราะว่าเหลือแค่สองสองท่านเท่านั้น
ดันมาก บอกทั้งสีทั้งรุ่นมาเลยเมื่อกี้ โอ้โหเครียดเลย อ่ะผมเอาข้างบนแล้วกันข้างบนไม่ค่อยมีใคร
อ่า
อ่า
โอเค ใครมีบ้างใครมีบ้างชูมาเลยชูมาเลย ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นคนละสีคนละสีขอขอเป็นสีนี้รุ่นนี้ อันนี้เป็น ใช่ไหมไหม
ชมพู ชมพูเข้ม
อันนี้เป็น Flip Straw ใช่ไหมใช่ไหม Flip Straw นะฮะ มีใครมีบ้างเอ่ย มีเหรอมีเหรอ มีไหม คนละรุ่นเหรอ สีเดียวกันไหม ไม่ใช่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 อ่ะอีกใบหนึ่ง เฮ้ยแสดง
เอาของผมไม่มีใครได้เลยเหรอ
ไม่มีใครได้เลย
เอาใหม่
อ่ะในนี้เลือกครับ
ปากกายอยากได้อันไหน
สกายบอกอ่าผมอยากได้อันนี้ครับ ก็เลือกไปแล้วไงครับเมื่อกี้
อีกอันอีกอัน
อ่ะอันแรก ฟ้า
ฟ้าไปแล้ว
กับชมพู
เป็นมันพาสเทลไปแล้วอ่ะแก
ฟ้ากับชมพูผสมกันได้เป็น
เป็นสี
ฟ้าชมพูเป็นม่วงปะ
ม่วงเหรอ
ใช่เหรอ
เขียวก็ได้ <laughs> หกศิลปะ
และสีที่ออกได้แก่
จับ เอา ได้อันนี้มีคนได้ไหมครับ
Flip Straw ฮะ อ๋อรุ่นนี้ยังไม่วางขายครับ
อ๋อ
limited เกิน
สีนี้ยังไม่มีนะครับ
โอ้
เกือบไปแล้วเอาสกายสีนึงครับ
รู้สึกกดดันมากเลยอะ
เอางี้ถ้าเกิดอันต่อไปไม่มีใครมีจะให้เอาแค่สีก็ได้
เรียบร้อยครับคลาสสิก
นี่ก็ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายเหรออันนี้ขายแล้วอันนี้ขายแล้ว
ขายแล้ว
มีใครมีไหมเอ่ย
Free Flow
นี่ Free Flow สีดำ Free Flow สีดำ
มีไหม อาจจะมีแต่อยู่ที่บ้าน
คราวนี้มันกดดันแล้วคุณอยากเลือกใหม่หรือคุณอยาก บอกว่ารุ่นนี้ก็ได้สีอื่น
โหรุ่นนี้ก็ได้สีอื่นแต่ดูยากมากเลยอ่ะ
มันน่าจะมีหลายๆท่านมีกันเนาะใช่ไหม
ใช่หลาย
ตอนนี้ขาดอีกสอง
สองท่าน
ก็เป็นสกายกับนานี้ก็ได้
ๆฮะ
เฮ้ยเราเราเราได้เมื่อกี้แล้วไง
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
เป็นพี่แทนแล้วกันอย่างนั้นนะ
<laughs>
เอ้างั้นงั้นหยิบอีกสักอันหนึ่งสุดท้ายแล้ว
โอเคครับมา
นี่
เพราะผมว่าสีนี้น่ารัก
มีแม่ซื้อมากระซิบ ว่าสีไหนขายดีนะฮะ
ผมว่าเหลืองก็น่ารักใช่ไหม ชมพู บนอีก อันนี้
เอางี้สกายสกายหมุนรอบตัวสิบรอบ
เอออ่ะ
ดีไหมดีไหม
เพื่อความยุติธรรม
ให้เอา
หลับตาหลับตาหมุนห้ารอบ
แล้วเป็นผมอีกแล้วเหรอ
ไปหมุน
อ่ะหลับตาแล้วหมุนห้ารอบ อ่าหลับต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 าด้วยต้องหลับตาด้วย นานี้มันเกินแล้วลูก นานี้เนี่ยเอาสะใจเลยนะอ่ะแล้วตอนนี้พาพาสกายเข้าไปจับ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 
มีไหมครับ
มีใครมีรุ่นนี้บ้างไหมเอ่ยสีนี้ มีไหมเอ่ยสีนี้
ไม่มีนานี้หมุนอีกยี่สิบรอบแล้วก็จับ
อ่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม อ้าว เฮ้ยแป๊บนึงตอนเราบอกให้นานี้หมุนสกาย ตอนเราบอกให้สกายหมุนนานี้
ไม้บรรทัดมันแปลกๆเลย
มันแบบหลายมาตรฐานมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับขอเป็นรุ่นนี้แล้วกัน
สุด
อ่ะขอเป็นรุ่นนี้
รุ่นนี้ใครมีบ้างชู
อ่า
อ่ะขอท่านนี้นะครับท่านนี้ยกก่อนแล้วก็อีกหนึ่งท่านตรงนี้นะครับท่านที่กระป๋องลายๆตรงนี้นะครับก็เป็นห้าท่าน ห้าท่านขอให้ยกมือไว้เลยนะเมื่อกี้
ใช่ เดี๋ยว
ห้าท่านที่ยกแก้วไว้เลยขอขอยกแก้วไว้เลยเนาะ
ๆแล้วทำไมคุณพี่มีลายนี้ด้วยอ่ะ
special ไง นี่อ่ะมีท่านนี้นะครับหนึ่งสองสามสีฟ้าด้านหลังฝั่งนู้นมีมีหนึ่งท่านใช่ไหมสีฟ้าสี่
Special
แล้วก็เมื่อกี้ อ้าวมีสีดำด้วยเหรอ เมื่อกี้มีสีฟ้าสามใช่ไหม แล้วก็สีฟ้าสามยกไว้ก่อนสีฟ้าหนึ่งสองสาม สีฟ้าลุกเลยฮะสีฟ้าลุกเลย แล้วก็เมื่อกี้คุณพี่ อันไลน์อันนี้นะครับแล้วก็น้องสีมิ้นท์ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญรับของรางวัลกับพี่ๆทีมงานด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ เอาล่ะ ยกไว้นะยกไว้นะอ่ะผมเชิญสกายนานี้ขึ้นเวทีก่อนนะฮะมา เหนื่อยไหมครับ
สบายมากครับ
งั้นหมุนอีกสิบรอบ
<laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับก็จริงๆก็
น่ารักน่ารักใช่
เอ่อเพราะ Stanley ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าเราใช้แล้วก็วางใจเรื่องคุณภาพอยู่แล้วด้วย
อืม
ครับ
คือต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดซื้อกระติกน้ำไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็น food grade เนี่ยมันอาจจะทำให้แบบมีแบบสะสมสิ่งที่มันไม่ดีเข้าไปในร่างกายแต่ว่าของเราเป็น food grade ด้วย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากกับการที่ใช้ดื่มอยู่ได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับก็สุดท้ายนี้ฝากหน่อยละกันให้ฝากถึงสแตนลีย์กับทุกคนหน่อยครับ
ครับ ก็ได้ฝากก่อนนะ
อะไรนะ
ให้คุณเฮสกายฝากก่อนเลยครับ
ได้เลยครับ
ครับก็ขอฝาก Stanley Thailand นะครับ ก็ตอนนี้มี Pop Up นะครับ มาเปิดที่ Central World นะครับ ก็มีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่น ให้ทุกคนได้เลือกก็ตามแบบว่า ลายหรือว่าความเอ่อความต้องการของแต่ละคนได้เลย ใครมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็สามารถเลือกได้ทุกอย่าง
ครับ
ครับตอบโจทย์ทุกคนครับ
อืมนันนี้ครับ
จริงๆก็คล้ายๆสกายเลยครับว่าอยากฝาก เอาที่ทุกคนชอบแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้บังคับแบบลองลองมาเลือกดูที่ชอบ แล้วก็นำไปใช้งานรับรองว่าแบบได้คุณภาพที่ดีแน่นอนครับ
อืมก็ถ้าเกิดซื้อเยอะก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันอีกนะครับพูดลอยๆนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยคุณมีไปพากย์เสียงคุณมีเป็นพระเอก เอ็ม วี ใช่ไหม
โอ้ย
ยังไงบ้าง
โอ
เฮ้ย
้
หน่อยได้ไหม
ทำการบ้านมานะครับเนี่ย
แฟนๆแบบสะกิดมาใหญ่เลยแบบ
โอ้
ถามให้หน่อยถามให้หน่อยเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นยังไงบ้าง
ในใน เอ็ม วี เหรอครับ
อ่านิดนึงนิดนึง spoil นิดนึงได้ไหม
โหไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรออ่ะรอพรุ่งนี้อ่ะรอ
ใช่รอพรุ่งนี้ได้ไหม อ่าเก่งมากรอก่อนนะ แต่ว่า อ่ะรอดูรอดูรอดู
ไปเจอในนี้บนจอเนี่ยในเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวต้องมาเปิดแน่เลยผมว่า
เหรอ
จริงเหรอ
คิดเอาเอง พูดไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวสกายซื้อเหมาจอเลย
หรือว่า
หรือว่าสแตนลีย์จะซื้อให้นานี้
แกกดดันกันเกิน อ่ะก็สกายครับฝากผลงานหน่อยฮะ
ครับก็ของสกายล่าสุดก็มีพากย์เสียงนะครับ live action นะครับ Lilo and Stitch ครับก็สามารถดูได้แล้ววันนี้วันแรกเข้าโรงวันแรกครับ
ดูดูกันหรือยังอ๋อนั่นเอง ดูยังครับเป็นไงดีไหม เห็นปะล่ะอ่า
เขาบอกว่า
อะไร
เขาบอกเขาดูซาวด์แทร็กมา
อ๋อ
ก็ว่าเอ้นี่ตั้งใจไปดูทำไมไม่มีเสียงสกายเลย
ยังไม่ใช่
ซื้อผิดซื้อผิดรอบ
รอรอ
ครับก็ขอฝากด้วยครับ แล้วก็มีซีรีส์ครับของพวกเราสองคน
ครับ
ครับ
ชื่อว่าโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะ on เร็วๆนี้แหละเนาะครับ แล้วก็โปรเจกต์อูใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนนะครับ ใช่
ทุกคน happy ไหมครับวันนี้
happy จริงไหมเนี่ย ว่าทำไมทุกคนดูเงียบผิดปกติอะผม
อ่าโอเคโอเควันนี้ก็งานของเราประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสกายนานี่หน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอเสียงดังให้กับสแตนลีย์หน่อยได้ไหมครับ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับก็เรียนเชิญสกายนานี้บนเวทีได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะฝากแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Stanley Club ที เอช นะครับแล้วก็ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียกันได้เลยนะครับตอนนี้เรามี TikTok กันแล้วด้วยนะฮะ Stanley Club dot Thailand นั่นเองครับ เดี๋ยวพี่สื่อมวลชนนะครับหลังจากที่เราถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีโซนให้ทุกท่านสามารถมาสัมภาษณ์น้องๆกันได้ด้วยนะครับสักครู่เดียวครับ ขอเรียนเชิญนะครับช็อตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทเมนทาแกรมจำกัดขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐพลปัทมพงศ์ด้วยและขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัทเมนทาแกรมจำกัดครับคุณธนรักษ์ธนันมณีขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย และท่านสุดท้ายนะครับขอเสียงปรบ